ดึงดึงดังดัง ดึงดึงดังดังดัง ทุกคนเส้นทาง โอ้ เห็นไหมถนนดำเห็นไหมเราบอกแล้วถนนดำ
ดำบ่พอด้องพร้อม
<laughs> ดองดึงดองดองหัวหน้าป้า อีเงาไกลเส้นทางหัวหน้าดำปึ๊ดปือดำปึ๊ดเลย
ด้องพร้อม
เออดองพร้อมที่ตมลายทางอยู่ดำ เอ้าทุกคน ตอนนี้เฮากะไกลจะฮอนหลวงพระบางแล้วจ้า อีก10 ปลายโลกก็จะฮอนเลยเนาะ โอ้นี่แหละเส้นทางทุกคนที่เราจะเจอ ระหว่างทางให้
ทางภูเก้าลักแห่งคักตัวนี้
ดึงๆดังๆเลย ภูกระลักบ่
ภูเก้าลักแห่งคัก
เอ้ย น่ากลัวน่ากลัว แต่ว่ารู้สึกว่าเฮือนทางคนขึ้นมางามแต่ละ เรียงกันคักแท้เออน่ะตั้งเรียบเป็นระเบียบเฮียมฮอยเนาะเออ งามงามทุกคนมีสายน้ำพร้อม
น้ำข้าง
น้ำคาน ก็บอกน้ำคาน โอ้ คักเนาะ สายน้ำคานตัดผ่าน นี่ โอ้สวย
ให้เป็นเรื่องจับสัตว์
เนาะเป็น
เป็นบ้าน
แม่นอะไรเป็นบ้านจัดสรร อ้าวเนี่ยทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นวัด วัดงามเนาะ แต่ทาง <laughs>
อาณาจักรล้านช้าง
เกินไปลูกพี่เกินไป ลูกพี่ลูกเพื่อนลูกเพื่อนลูกพี่ เบยลาวเบยลาวคนเบยลาวมาเต็มเลย
นี่
เบอร์เลอ เบอร์เลอ โอ้ยโอ้ย ถนนแบบนี้สั้นคุ้นมากเลย <laughs> อยู่ไซสุบูรณ์ <laughs> ตรง
โอ้ปานนี่เหรอ
ตรงตรง
โอ้เย
โอ้ no โอ้ no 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 no
โอ้เยโอ้ เย โอ้เย โอ้เยโอ้รถมารถมา
โอ้โอ้โอ้
โอ้อย่างเนาะ เทศสีดำลงนี่ได้ ค่อยไปก้อนสีดำ
ไปก่อนได้บ่ โอ้ทุกคน
โอ้ตรงนี้ดีกว่า
เข้าไปแล้วคุณดีกว่าไป โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดหีบก้อนใหญ่เลย
โอ้
เขาต้องไล่ไล่ลัดเลาะไปตามความมัน
โอ้เย
คนน่ะ ยอดสุดยอด
โอ้เยโอ้เย
ว้ากับเจ้าคนงัวแค่
ฮะ
<laughs> งัว
ปลาหนูอย่างเต็ม้ท้ายรถเลยปลาโง่
โอ ยงัวกับพ่องัว งัวกับพ่องัวมันโอ้โอ้หมื่นหมื่นหมื่น เนาะยากเติบเนาะ
โอ้บุญอ่ะ คนโง่เต็มเลย โอ้บุญอ่ะ สิบ่มาทางนี้อีกแล้วรถจีน
มาทางนี้แล้ว
รถจีนนั่นน่ะรถจีนไชน่าไชน่า
ไชน่านะรถจีน
ไชน่า go รถมาจีนโอ้บุญอ่ะ
เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮากะมาฮอตหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยทุกคนหากะมาฮอตที่นี่เลยนะแล้วก็เอาข้าวของเครื่องใช้ไปไว้อยู่ในห้องทุกคน นี่เฮามาพักอยู่ที่ TT First House ทุกคนนี่ TT First House น่าจะมี2สาขานะเพราะว่าเฮามาครั้งแรกทุกคนเฮาพักอยู่ทางพุ้นทุกคนเนาะกับ TT First House คือกัน มี2บ่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งทุกคน เอา ตอนนี้เฮากับ เช่า ราคาห้องเนาะราคาห้อง300,000ทุกคน300,000เตียงเดียวนะ300,000เดี๋ยวเราจะคืนเงินบ้านให้ทุกคนเนาะนี่ เอาตอนนี้ก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยทุกคน หาเลาะเหาะหอบเนาะ ข้ามขัวปุ๊บล่ะ มันบ่ work ก็เลยมาพักอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่แหละ เอาจะได้เดินทางแล้วสิไป เที่ยวทุกคนมาเนี่ย <laughs> จะไปเที่ยวน้ำตกเนาะ เฮามาสุดนั้นเฮาก็ยังเลาะบ่ทั่วเลยทุกคนเนาะ ยังหลายบ่อนเลย ยังเลาะบ่ทั่วมามื้อนั้นเนาะมื้อนี้ก็เลยสิขอเลาะให้มันทั่วทุกคนให้ทั่วในมื้อเดียวเลยนะ ไปทุกที่ทุกบ่อนเลยเอา มื้อนี้ทุกคนไปหาดีน้ำตกกันเนาะส่วนนั้นไปน้ำตกตาดกวางซีทุกคนส่วนนี้จะไปน้ำตกอยู่ไสเนาะเอาถ้าเบิ่งน้ำกันทุกคน นี่ พอออกเพิ่นกันเลย <laughs> พอออกแขกใส่เกิบอยู่ อันนี้ว่าแม่นบักปีดินมั้งเนาะ คล้ายๆนะคล้ายๆบักปีดินทุกคน มันน่าจะอยู่ในดินนะอันนี้มันเป็นยอดมัน อ๋อนี่เบี้ยไม้ต้นไม้ ลมลื่นดีทุกคนนี่ ลมลื่นมาก นครหลวงพระบางตรงนั้นน่าจะเป็นตลาดกลางคืนทุกคนเนาะ ตลาดแรง บรรยากาศทุกคนช่วงเที่ยงเนาะ นักท่องเที่ยวก็ยังพานออกมาหลายทุกคนเพราะว่ามันร้อนนะ นะ หรือว่าเขาออกมาแล้วก็เราอยากจะไปลิ้นน้ำตกตาดทุกคนบางทีก็ได้ เนาะ ตอนนี้ก็เฮาก็จะไปคือกันทุกคน จะไปลิ้นน้ำเลยนะ ไปอาบน้ำ ตอนนี้ยังไม่อาบน้ำเถื่อทุกคนเฮาจงไว้ไปอาบน้ำอยู่น้ำตกนะ เอาปะ เนี่ยทุกคน มาจุดใดกระคักสุดนั้นเนาะเมืองหลวงพระบางทุกคนเมืองมรดกโลกเด้อ <laughs> อ๋อ มันใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เหรอทำไมมหัศจรรย์จริงๆเลย มีตู้มีอย่างพร้อมทุกคน โอ้ คักคัก ยังไงไปเนาะนี่นะมันคนหลายค่ะ มีแต่คนนี่แหละคนลาวเนี่ยทุกคนไปกันนะ
นี่เหมาเรือ
คนลาว
อ่า
ว่างอีก ลงไป ลงก่อนลงก่อน กรุณาซื้อปีก่อนไปน้ำตกตาดแซ่โอ้ ราคาคนหนึ่ง25,000 กีบ เนาะ พอดี กรณีคนเดียวคิดไล่เป็น อ๋อ มีกรณีคนเดียวพร้อมทุกคนไปเที่ยวหนึ่งขาไปขามานะ แต่ว่าคนหนึ่งละ25,000 กีบ เอา มีสไลเดอร์พร้อม ทุกคนเดี๋ยวเราปรึกษาหารือกันก่อนนะ ไปน้ำตกตาดแสทุกคน กินเกี๊ยวกินเกี๊ยว เกี๊ยวหมูแดงทุกคน นี่ พิษคาดมาหัน <laughs> เมื่อกี้ก็คือเราไปน้ำตกตาดน้ำตกตาดแส อาจจะว่าน้ำแห้งทุกคน เราก็เลยมาเสียเที่ยวโดยที่บ่เปียกอย่างเลย ไปก็ได้อยู่เขาว่าไปเบิ่งธรรมชาติซื่อนะไปได้อยู่ แต่ว่าเราก็บ่ไปเนาะไปอย่าง <laughs> แต่อยากไปเล่นน้ำเนาะ ตั้งใจไปเล่นน้ำคักๆทุกคนเตรียมชุดเตรียมเสื้อผ้าไปเล่นน้ำแต่ว่าดินซ้ำ เพิ่นว่าน้ำแห้งว่ะ มายามร้อนเด้อวันนี้มายาม ยามแล้งอ่ะทุกคนยามแล้งแล้วน้ำมีน้ำว่ะ แต่ว่ายังบ่ฮอดมื้อยามมันทุกคนน้ำแห้งเลยบ่มีน้ำจักหยดเลยอ่ะเพิ่นว่า เลยอ่ะค่ะเดี๋ยวมาทุกคน นี่แหละ มื้อแลงค่อยว่ากันใหม่ทุกคนมื้อนี้ก็เดี๋ยวเราก็กินแล้วเราก็สิไปพักสายตาแป๊บหนึ่ง คือเราว่าเหนื่อยกับการเดินทางเมื่อเช้านี้แล้วก็กินนี้ เอา มาทุกคน มากินนำกัน กินเกี๊ยว เกี๊ยวหมูแดงอู้คักเนาะผักเขาเนาะ เป็นแบบนี้อะทุกคน ก็จะเอาอันนี้เนาะเอาตอกมามัดไว้แบบนี้ น่ารักดี นี่น่ารักดีทุกคน มากินน้ำกัน กินเกี๊ยวจ้า เกี๊ยวหมูแดง ครับ มะนาว เอาทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทางด้านเทิงของพระธาตุภูสีทุกคน ตอนนี้ก็พากันมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกเนาะ นี่ ก็จะตกมาทางด้านนี้ทุกคนเนาะ ก็จะมีสายน้ำโขงทุกคนเนาะ ทางพุ่นน่าจะเป็น เมืองเชียงแมนนะ ตอนนี้ก็พากันมา เต็มเลยทุกคนนี่ นักท่องเที่ยวนะ มาเต็มเลยอ่ะ นี่ มากันหลายคนเลยมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกยามแลงทุกคน เอ้า วันนี้มีโอกาสได้มาทุกคนนี่พระอาทิตย์ตก ตอนนี้ก็มีแต่คนถ่า <laughs> พระอาทิตย์ตกทุกคนแล้วก็ถ่าขี้เมฆเพิ่นออกเนาะนี่ วิวดีนะ แต่ว่าสิย้อนแสงแน่หน่อยหนึ่งทุกคน ทางลงก็จะเป็นตัวเมืองของ หลวงพระบาง เมืองมรดกโลกเด้อ สวยงามหลายทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้กันเนาะเดี๋ยวเราจะเอา ดอกไม้ทุกคนไปกราบไหว้เนาะพระธาตุภูสีทางด้านในแล้วก็พา FC ทุกคนไปเบิ่งวิวทางด้านหลังทุกคน พระอาทิตย์ตกก็เอาประมาณนี้เนาะ <laughs> ไปทุกคนนี่แหละนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยเนาะพาเดี๋ยวนั่งหลายหลายคนเลย ไป
Okay.
เดี๋ยว เรา
Trying new things is really important.
ออกจากตรงนี้กันทุกคนเดี๋ยวขึ้นไป เบิ่งวิวทางด้านหลังดีกว่านะ นี่เลยวิวทางด้านหลังทุกคน ก็ยังมีอยู่นะคนกับเจ้าเบิ่งวิวทางนี้ อันนี้จะเป็นพระธาตุภูสีทุกคนเนาะเป็นพระธาตุเก่าแก่เลยคู่บ้านคู่เมืองของ เมืองมรดกโลกเนาะนี่หลวงพระบางทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะพระธาตุเพิ่นเนาะ นี่ นี่ ทุกคน อันนี้จะเป็นวิวทาง ด้านหลังทุกคนเนาะ นี่ตรงข้ามกับ ตะเวนตกกินนี่เนาะ อันนี้จะเป็นวิวทางในตัวเมืองทุกคนเนาะ ของนครหลวงพระบางทุกคนเมืองมรดกโลกเด้อนี่นะ ก็จะเห็น เฮือนซานบ้านซ่องกับเจ้าทุกคนเนาะ แล้วก็สายน้ำทุกคนสายน้ำคานแล้วก็ มีสะพานอยู่ตรงนี้ทุกคนมีสะพานมีขัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพระธาตุอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนาะนี่ น่าจะเป็นวัดนะวัดอีหยังสักอย่างเนี่ยทุกคน เฮาก็บ่ฮู้เทื่อทุกคนเนาะ แต่ก็วิวดี วิวงามหลาย นี่ ยามแลงทุกคนอยู่ที่หลวงพระบางเนาะเมืองมรดกโลกทุกคน นี่ เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขาทุกคน อยู่ระหว่างกลางเลยนะแล้วก็จะมีภูเขาอ้อม360องศาเลยอะ งามหลาย นี่จะเป็นถนนหนทางทุกคน ก็จะมีรถมาเที่ยวเต็มเลยตรงนี้ งามหลายจ้า
一蹦一蹦一蹦蹦蹦蹦蹦蹦，没有了，没有了。
มาแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดทุกคนตบมือส่งเสย จบแล้วจบแล้วจบแล้วจ้าไปโกวันนี้ ลงลงลงบัน พระอาทิตย์เพิ่นตกไปเรียบร้อยทุกคน เอาในย้อนเฮายังทันทุกคนเนาะ ไปไป เอาเดี๋ยวว่าจบแล้วทุกคน ได้ขึ้นมาแล้วเนาะได้เป็นบุญตาเลยทุกคนขึ้นมา ป่ะเดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้กันมาเนี่ยกราบไหว้พระภูสีกันทุกคนอยู่ทางในพุ่นแหละ ป่ะเดี๋ยวเข้าไปน้ำกัน นี่
ลงมาฉันนั่งอยู่เทิงกันเลยว่ะ
ค่ะเคยมาครั้งแรกเลยจ้า เคยขึ้นมาทุกคน ป่ะเดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันนี่นะทุกคนพระธาตุภูสีเด้ เอาเฮากะกราบไหว้ขอพรไป แล้วเรียบร้อยทุกคน นี่ อันนี้ก็จะมีตู้ อันนี้เนาะ โมทนาเพื่อสมทบทุนบูรณะพระธาตุภูสีอ๋อ สมทบทุนอ๋อเอาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสมทบทุนนำเพิ่นเนาะ นี่ เพื่อให้เพิ่นไปบูรณะพระธาตุภูสีทุกคน ก็เล็กๆน้อยๆทุกคนเนาะตามศรัทธาเลย นี่ เราจะมีแต่ใบ บ่ใหญ่มาเลยทุกคน สาธุเอา เฮ็ดบุญนำกันทุกคนเอาบุญเอาศีลนำกันเด้อ FC กะ ให้ได้บุญได้ศีลทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็ได้เนาะเอาแต่บ่มีโอกาสได้มาเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดบุญเพื่อทุกคนเองจ้า มาเดี๋ยวเราจะมาเซียมซีกันทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นใบ เซียมซีทุกคนแล้วก็จะมีคำทำนายใบเสี่ยงซีพร้อมเด้อ นี่ มาเดี๋ยวมาเซียมซีกันทุกคน ได้แล้ว หมายเลข8ทุกคน หมายเลข8นะ เร็วๆมาเซียมซีแล้ว <laughs> ห้องไอ้แขกทุกคนตอนนี้ห้องไอ้แขกเพิ่นมาเซียมซีนำกัน <laughs> หมายเลข8เอา หมายเลข8นี่ ได้แล้วจ้าหมายเลข8ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะ ใบที่8ถือบอนมโหสถอุ ปะ อุตสาปะ อำมวน เป็นห้างท่านนี้สร้างสิจาก พงไพคิดถึงกันแสนทุกข์แสนยากภัยลำบากบ่มาเบียดเบียน เพียงค้าขายจะ ลาภรวยมาก สู้เจ้าหากจะสมใจหมายถามของหายเขาเห็นแล้วแล้วเอ้า งงอ่ะ <laughs> ถ้าบ่ฮู้สิแปลจั่งใดนะแต่ว่าถ้า มีความลำบากทุกคน จะบ่มี สิ่งใดมาเบียดเบียนนะรู้สึกว่า แต่ว่าคือมาแสนทุกข์แสนยากแท้ล่ะ เนาะเอานี่แหละทุกคนนี่ใบเซียมซีประมาณนี้จ้า ไป เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้กันทุกคนเราก็กราบไหว้ขอพรไปเรียบร้อยทุกคนเนาะ พระอาทิตย์ก็ตกไปเรียบร้อยทุกคนเนาะเราก็จะ ได้ลงแล้วเนาะก็น่าจะบ่ได้ถ่ายรูปอะทุกคน น่าจะบ่ได้ถ่ายรูปนะมีแต่สิลงเลยมีแต่ถ่ายวิวแล้วก็แล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเรามาหาไอ้แขกกันจักเราไปเสร็จแล้วเนาะ นี่เราจะอยู่ตรงนู้นทุกคน เขาอยู่ตรงนั้น ไปเอ๊ะแล้ว ไป คือมันไปกราบไหว้ <laughs> แม่โคตรไหลเลย
คนหลาย
เมื่อกี้ก็คือแบบคักอีหลีทุกคนพระอาทิตย์ตกปุ๊บแล้วเขาก็เสียเลย
เมื่อกี้เห็น ได้เบิ่งอยู่เมื่อกี้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
บ่ อยู่ข้างใต้บ่
<laughs> แม่อยู่ข้างใต้นี่แหละ
อ๋ออยู่เขาอยู่บางมุมเหรอข้างเทิง
อ๋อบ่
ไป
คนหลายพ้นแนวบ่เห็นกัน <laughs> ไป อย่างลงทุกคนบัดนี้อย่างลงหลุมพุ่นแหละ บันไดทางขึ้นนี้190บันไดลง
นับแล้ว 1 2 3 4 5
138 5
6 7 8
เอานับไปเจ้า
9 10 11 12 3
นับบันไดพอ
8 9
บ่ได้ทางหลุมมาแล้วทางลง ไป วันนี้ก็จะมีถนนคนเดินพร้อมถนน ตลาดมืดทุกคนอยู่ทางหลุมพุ่นแหละ ก็เฮาย่างลงไปเราก็จะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะ
30 30
<laughs> น้องพลาดปะ
31
นี่ เอานับไป
2
ฮอตอยู่บ่109ไง ฮอตอยู่บ่190เนี่ย
34
โอ
เหนือก็แห้งแล้วยาก
้ งามเนาะ ผู้สาวไม่มองงาม <laughs> ผู้สาวงาม งามน่ารักน่ารัก ทางหลังจะเป็นอะไรอย่างนะ ลืมแล้ว ปลายผัดตันแล้วไอ้อย่างเป็นอย่างไอ้แค่ลืมแล้ว เป็นอย่างแรกเป็นห้องอย่างนะ
อันนี้แล้วเป็น
หอ
วังพระราชวัง
อ๋อวังราชวังแต่ว่าทางนั้นนี้ได้สละ
วัง อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
อ๋อพิพิธภัณฑ์หรือว่าบางมันแหละพิพิธภัณฑ์
พระบาง พันพระบางพิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง
ทางพ้นจะเป็นพระราชวังเก่า อันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางเด้อทุกคน
อันนี้เป็นวังของเจ้ามหาชีวิต
เขา เนาะเป็นวังของเจ้ามหาชีวิต ทางในก็จะประทับ องค์พระบางทุกคนเนาะอยู่ทางในพุ่นแหละ
มีรูปปั้นของ
แม่น
ศรีสว่างวัฒนา
เนาะ
เจ้ามหาชีวิต
กษัตริย์เก่าแก่
องค์สุดท้ายของประเทศเรา
แม่น กษัตริย์องค์สุดท้าย อยู่ตรงนู้นนะทุกคน
ศรีสว่างวัฒนา
เราก็เคยเข้าไปแล้วล่ะ เอา เนี่ยทุกคนต้องได้ออกกำลังกายนะเพราะว่า
ระวังว่าจะแก้ซื้อ
ยืดก็ต้องยืดแข้งยืดขาก่อน
หอนแห้งแก้ซื้อย่างเลยพุ่นน่ะ
เฟย
ใส่อยู่
แกเสื้อยางเลยฮอนแฮง
แก้ซื้อย่างเลย
เอาถือว่าเป็นบุญตาทุกคนของเฮานะที่ได้มาเห็นพระอาทิตย์ตก
กามบักไง
แล้วก็ได้ขึ้นไปกราบ อย่างพระธาตุภูสี <laughs> ว่าบ่ออกเลยตอนนี้เมื่อย
ผู้สลาอยู่เป็นภาษา
<laughs> อ๋อผิดสิเป็นผู้สลาแล้ว <laughs> เอาเนี่ยทุกคน ก็นั่งจักมาจังไดเนาะแล้วก็พา FC ทุกคนเลาะย่างเบิ่งเนาะก็จะขายอีหยังแน่เนาะเนี่ย รู้สึกว่า กว้างออกเนาะถนนหนทางอะไรเอ้าเดี๋ยวไป พา FC ลงไปย่างเบิ่งจักหน่อยพุ่นแหละทุกคน นี่ คนอย่างหลายเลยนะ ป่ะเดี๋ยวพา FC ทุกคนย่างเลาะเบิ่งทุกคนเนาะ มาปีกายนี้รู้สึกว่าทางมันแคบทุกคนเนาะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่ากว้างออกเนาะแบบย่างแบบสบายเลยอะทุกคนบ่ได้เบียดกันเลยนะก็เจ้าก็ยับไปขายอยู่ทางเทิงหมดทุกคนเนาะ เอาถือว่ามาสนี้ถือว่าคักหลายทุกคน นี่นักท่องเที่ยวก็มาทุกสัญชาติเลยนะ นี่อันนี้จะเป็น อะไรอย่างอันนี้กระเป๋าอ่ะกระเป๋าซีเมนต์วะ <laughs> กระเป๋าปูนซีมัง โอ้โคตรคักเลยอ่ะ นี่ งานฝีมือล้วนๆทุกคน นี่พาดวาด กระเป๋าทุกคน งานฝีมือล้วนๆเลยนะ นี่ ของ ที่ระลึกก็มีทุกคน กระเป๋าก็งามๆเสื้อผ้าหน้าผม นี่เสื้อนี่ก็งามแต่ทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ย
โอแมนเอาได้
คือ ถ้าผมหยองในหนึ่งนั้นอาจจะเป็นในหนังมัวน่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เท่ดีนะ เห็นฝรั่งทุกคนแก้เสื้อ โอ้มีแท็กซี่พร้อมแท็กซี่เหรอ
อืมอืม
เออ โอ้ยอยากได้กางเกงแก้ตัวเนาะงามเลยทุกคน นี่ คักคักคัก ไป อย่างเลาะเบิ่งทุกคนโคมไฟหน้านี่ก็เลย โอ้คันเป็นแบบมีร้านอาหารทุกคนแล้วก็ เอานี่ไปตกแต่งเนาะใส่ไฟใส่อย่างงามหลายทุกคนตรงนี้ ไอ้แค่ก็จะได้ทองคำหมอให้ซื้อให้
โอ้เอา10 บาทเลยเด้อ
เอา 10 บาทวะตัวนี้น่าจะฮอต10 บาท
เท่ได้
เท เอาใส่นี่ได้ในแขนนี่ได้เห็นเป็นนั้น
หลักร้อย
ใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปตีบางระจัน
อืม
ไป อ๋อสุดสนี้ป่ะ
อันนี้ต่อไปก็เป็นพวกร้านอาหาร
อ๋อ ตรงนี้เนาะแล้วก็ร้านอาหาร
เออก็เป็นตึกสถาปัตยกรรมโบราณโบราณ
นี่ตึกเก่า
ยังเล่น
ตึกเก่าตึกแก่ทุกคน ไป
ยังตดที่สุดแหละ
ว้าวดังไหนแค่นี้แล้วว่าจะสีอย่างปูดปูดปัดปัดแล้ว เออดีนะที่บอกอันออกมาเลย
โอ้กระแลมผัดเมืองทอง
อุ้ยกระแลมพัดบ่
แม่นบอก
อุ้ยกระแลมพัดเมืองทองบ่ อุ้ยน่าสนน่าสน เออแต่ว่าไปดีกว่า โอ้งามเนาะเสื้อผ้าหน้าผม นี่กระโปรงนี่งามนะ นี่ตัวนี้ เออสวย เอา
เมืองห้องกับไปซักเอา
<laughs> ก็คือว่าวันนี้แทงใจดำละ รู้สึกว่าไอ้แขนนี่จะว่าแทงใจดำค่อยแหงเลย <laughs> เอาบอกให้
<laughs> save เงิน save money save money
<laughs> มีแต่ save แล้วทุกคนมีแต่ save ทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อันนี้ไปใส่
เออ ร้านอาหารเหรอ
ร้านอาหารเขาเดี๋ยวเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มันเลาะมึง
เนาะ
นี่ร้านอาหารเจียวเนี่ย
เนาะคักดีคักดี
สิย่างไปตี้
เอา
ย่างกลับปะ
ปะกลับเอา
เอามอเตอร์ไซค์เลาะออกเลย
โอเค ไป
นะ
เข้าฮันนวดบอกค่ะ โอ้คนหลายอะเนาะ นี่ตลาดมืดทุกคนตลาดกลางคืน
อ๋อเดี๋ยวพา ชมเมือง
โอ้
กลางคืน
สุดยอดทุกคนม่วนหลายเนาะเมืองมรดกโลกคนหลวงพระบาง
โอ้โห
ตอนนี้กับไอ้แค่เพิ่นพาเลาะเบิงเมืองทุกคนเลาะเบิงแสงสีเสียงทุกคนยามแลง พิธีหลวงพระบางเด้
ฝรั่งหลายลายพนาอ้อ
อ ตอนสวยผัดบ่มีไผออกมาเลยได้มันหอนเด้ <laughs> ตอนแรงๆออกมาเลยทุกคนนี่ตอนแรงๆค่ำๆจังหน่อยกะ
เขาใช้ชีวิตกลางคืน
คนเต็มเนาะเออก็จะใช้ชีวิตกลางคืนนี่คือจะว่าแหละ
นี่นะ
นะอยู่ในกินกันหลายทุกคนยามแลง มันบ่ฮ้อนแน่กระเจ้ากับพาเลยขับรถเลาะลิ้นทุกคนเนาะมันกลับมาหาแม่อยู่ในกิน นี่ยามแลง ที่หลวงพระบาง สาว
สาวน้อยสาวน้อย
ฝรั่ง
สาวน้อยน่ารัก
สาวน้อยน่ารักเหรอ
เป้าฝรั่งกะหลาย
แม่ผู้บ่าวฝรั่งกันหลายแล้วคนภาษาฝรั่งกันหลายหลาย
อันนี้โรงแรมเมื่อไหร่พอเนี่ย
แม่โรงแรมหมดเลย
ตะลูมาลา
นี่ทุกคน นี่แบบนี้โรงแรมเมื่อ
ลง ลำตก
ประตูก็หลายทุกคนรับส่งนักท่องเที่ยวนะ
มีส่วนอาหารป้าส่วนอาหาร
ไปเป็นทัวร์ไปเป็นอย่างก็หลาย
อย่างบาง
เออ เดี๋ยวทางพี่ก็คือกัน บางร้านก็ไม่ได้เปิดนะ โอ้คนหลายเลย ปันเอาบุญเนาะ อันนี้ก็คือบ่ได้แม่นบุญนะทุกคนคนหลายซ้ำเนี่ยนะอยู่แถวบ้านเฮาต้องเป็นช่วงบุญทุกคนคนหลายแบบนี้
เมืองบางไฟ
เออ
บุญบางไฟกัน
ค่ะมีงานมีอย่างอยู่ที่หลวงพระบางนี่เขาว่าโอ้ไปบ่เป็นนั่นแหละรถ
ไม่อยู่ได้
ทั้งคนทั้งรถทั้งคน เออนั้นเต็มทางกันแหละ มันจะมาจอดอย่างไรเนาะ
ร้านเนี่ย
ร้านอาหาร
โอ้
เออเนาะโอ้คนหลายเนาะ
โคตรขายดีเลยอ่ะรวยอ่ะ
มันจะเป็นห้างดังนะคุณผู้ชม
มันอยู่กลางโรงแรมเนี่ยโรงแรมหลวงพระบางโรงแรมหรูๆหราๆนี่เบิด
เออ อ๋ อ
นี่แม่นเบิดในโรงแรมกันนี่แม่นเบิด
นี่ก็โรงแรมคือกันทุกคน
ฝรั่งเยอะมากเขาจะมาพักกัน
อืม
นี่หลีนี่
เนาะ
ราคาบ่แพง
เอาแล้วเอาแพงป่ะ
เออ200,000 250,000
เออเนาะ
มาเช่นไร
โอ้
นะ
ชิวๆนะวันนี้นะ
นิดหน่อย
ชิวๆนะวันนี้อ่ะ
ก็ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ <laughs> เอาทุกคน
ธรรมดา ฮะ
เฮามากินข้าวอยู่ร้านอาหารนะตอนนี้ก็ได้เออพอดีก็จะเล่นดนตรีสดพร้อม
อ๋อ เพลงพ่อมาม่าเหรอ อ๋อเพลงพ่อมาม่าฮะ
อันนี้ภาษาอย่าง คือว่าบคอร์ดเนี่ย
เพลงพ่อมาม่า
เออ
เอามาอะไร มาจากพม่า <laughs> พม่า
มันจะพอมา โอ้ย
มาฟังเพลงอยู่หลวงพระบาง
อยู่หลวงพระบางทุกคน
พ่อมาม่าเหรออ๋อ
เอ้านี่ทุกคนบรรยากาศอยู่ในร้านเพิ่นนะจักร้านอีหยังและลืมแล้วเออร้านอย่างก็บ่รู้นะแต่อยู่ในหลวงพระบางเลยทุกคนแต่เจ้าก็มีดนตรีสดเนาะมีฮ้องเพลงพร้อมจ้า เอ้า เพื่อสิได้อาหารทุกคนเขาก็เลือกพอแห้งนะเออก็เลยเอ้าวะเห็นรถจอดหลายอยู่ทางนั้นน่ะก็เลยมาเบิ่งนึกว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังกันเนาะเออที่แท้ถ้าลูกเป็นร้านอาหารน่ะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คืออะไร
เป็นอย่างนี้ นี่คืออหย่าง
ไอ้เป็นไฟฝอยอ่ะ
เป็นหวยฝอยอ้าวฝอยคันหม้อ
ไฟฝอยอ่ะแต่แซ่บอ่ะ โอ้ตกหมดละ
เออ อันนี้ก็จะฮ้องว่าเอ็นเหลือง แต่บ่ฮู้คือกันว่าเจ้าซื้ออยู่ไส เออแต่ว่าแซ่บนะไอ้แขกพันธงเลย
อร่อยมาก อร่อยมาก มันกรอบๆ
เออกินกับแกมกินกับอย่างแซ่บ
เป็นเอ็น
อันนี้เอ็นเหลืองเด้อโอ้ <laughs> แล้วกาทอดเอ็นไก่นี่เอ็นไก่ นี่เอาทุกคน นี่ทุกคนยามแรง เออไปใส่ก็ต้องได้ฟังเพลงเลย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยผ่อนคลายเออเอาธรรมดาทุกคนเออ
เฮ้ยมันนิดหน่อย ผ่อนคลายมันเมยเนาะโอ้ พนักงานขับรถฮะ
พนักงานขับรถให้ เออเอาธรรมดาธรรมดา เอากินไป
นักร้องน่ารักมากอะ
เฮ้ย คิดอะไรหรือเปล่า
นะ
<laughs> อยากร้องเพลงใช่ไหมอยากร้องเพลงประกบคู่ใช่ไหม
ขอเพลงครับ
<laughs> ขอได้ขอได้
เดี๋ยวขอขึ้นไปร้องเพลงแฟนเก่าหน้ากาย
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะมันเผยชีพังเขามีแต่จีนมีแต่เวียดอยู่แล้วเนี่ย
อย่า โอ้ยอย่าขึ้นไปร้องแล้วเดี๋ยวง้าไม้อยู่ตกทับหัว <laughs> พูดอะ
<laughs> เอาละทุกคนเออเอานี่แหละบนอาหารเพิ่นกับบรรยากาศดีทุกคนทางพุ่นจะเป็นแม่น้ำโขงเนาะทางพุ่นเป็นเชียงอ่ะเชียงแมนบ่
เจียงแมน
เชียงแมน
เป็นน้ำโขงเลย
อ๋อแม่น้ำโขงเนาะ
อันนี้น้ำโขงฝั่งพุ้นประเทศลาวฝั่งนี้กับประเทศลาว
อ๋อน้ำโขงขั้นกลางคล้ายๆจับปะซัก
แมน ทางจำปาสัก น้ำโขงเลนน้ำโขงเลนเข้าประเทศลาว
บนนะตึมๆเลยทางนี้ เออ
บ่ได้แม่นว่าทางพุ้นฝั่งไทยเด้
เออฟังลาวคือกันทุกคนเออลาวคือกันนั่นแหละเออเอาบนนะตึมๆเลย
ทางพุ้นกับฝั่งลาวคือกันเด้ เออ เรือ
เรือ
นั่นเป็น
คักเนาะ
เรือจีน
เออกระเจ้าล่องกระเจ้าล่องกลางคืนกระล่องคือกันทุกคนนี่กลางเว้นกระล่อง
เดี๋ยวเพลงนี้
เอา
เดี๋ยวพยายามสู้ๆจีนเอาใจเล้าบ้านกันละกันนะ
เดี๋ยวเราจะมา กินกับแกมกันทุกคน
อันนี้เหา
<laughs> เยอะแกง เพลงจีนก็มา
为什么要多人他和意义，唱一起关于孤独训练，
ชนชน
เฮ้ยเบิ่งผู้สาว
让深夜的眼泪我的
เอ๊ะดูสาวเอ อ
น้ำเปล่า
玻璃。
เสียเปรียบ
你何必再穷快乐？我庆幸等过你，因为我也相信你说的或许现实是上的，如今不能再爱你，让我有你就是。若在这些还有人还爱你。